ใน 1 ปี ต้นแก้วเจ้าจอมออกดอกกี่ครั้ง คงเป็นคำถามที่หลายคนสงสัย เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันว่าต้นแก้วเจ้าจอมของที่บ้านเราในช่วงครึ่งปีแรกมีดอกให้ชมในช่วงเดือนไหนกันบ้าง ตามมาดูกันเลย จากครั้งแรกที่เราเคยลงคลิปต้นแก้วเจ้าจอมไว้ที่ช่องของเราอะคลิปนั้นเราถ่ายไว้ตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคม ตอนนั้นต้นแก้วเจ้าจอมของเราอะออกดอกค่อนข้างเยอะเลย แต่พี่บ้านตรงข้ามอะเขาบอกเราว่าช่วงก่อนที่เราจะกลับไปที่บ้านอะนะต้นแก้วเจ้าจอมอะออกดอกเยอะกว่าตอนที่เรากลับไปอีก เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าที่พี่บ้านตรงข้ามเขาบอกว่ามันออกดอกได้เยอะกว่าตอนที่เราถ่ายคลิปเมื่อคลิปแรกอีกมันเป็นยังไง เดี๋ยวไว้ปีหน้าเราจะกลับบ้านให้บ่อยขึ้นเผื่อช่วงเดือนมกราคมจะได้ถ่ายคลิปต้นแก้วเจ้าจอมที่แบบดอกเต็มต้นมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะ และพอเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์เราก็ยังเห็นว่าต้นแก้วเจ้าจอมยังพอมีดอกอยู่บ้างนะ แต่น้อยมากๆ ส่วนดอกที่เคยติดตอนนี้ก็เริ่มร่วงออกไปเห็นเป็นเมล็ดเล็กๆแล้ว แต่ยังมีลักษณะแบนนะ ก็คือเป็นเม็ดเขียวๆแบนๆ เสียดายเราไม่ได้ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆชม แต่อธิบายให้ฟังว่ามันจะแบบเขียวๆแบนๆ ไม่ได้นูนๆเหลืองๆเหมือนที่เคยเห็นตอนที่สุกแล้วอะเหมือนเป็นเมล็ดที่เพิ่งเริ่มติด และพอมาถึงเดือนมีนาคม เราก็มีโอกาสได้กลับบ้านอยู่หลายครั้งนะ ก็แอบเห็นว่าเขาก็มีดอกอยู่แต่น้อยมากเหมือนกัน เรียกได้ว่าก็พอมีให้เห็นแบบประปราย แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นเด่นจะเริ่มเป็นเมล็ดที่มีความนูนขึ้นและสีเหลืองขึ้นมากกว่า แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นที่จะเหลืองนูนใกล้สุกนะทุกคน เหมือนแค่เริ่มนูนขึ้น และก็มีความเหลืองมากขึ้น และในคลิปที่ทุกคนกำลังดูอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นคลิปที่เราถ่ายไว้ในช่วงเดือนเมษายน เรากลับบ้านมาในช่วงวันสงกรานต์พอดี ก็ค่อนข้างแปลกใจเลยที่เราเห็นต้นแก้วเจ้าจอมออกดอกเต็มต้นอีกแล้วทุกคน แต่อาจจะไม่ได้ออกดอกเยอะเท่าช่วงเดือนมกราคม และที่สังเกตเห็นเลยก็คือเมล็ดที่ติดเริ่มมีสีเหลืองแล้วก็นูนขึ้นมากๆ แอบลุ้นให้สุกอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าอยากลองเอาเมล็ดไปเพาะดูบ้าง แต่เท่าที่ดูก็คือนูนเยอะแล้ว แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นแตกออก ในส่วนของดอกก็คือมีให้เห็นรอบต้นเลยทุกคน ชื่นใจเหมือนกันนะ กลับบ้านมาแล้วเห็นแบบนี้อ่ะ จริงๆเราแทบไม่ได้ดูแลหรือบำรุงอะไรเลยจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าใส่ปุ๋ยครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ แต่ต้นแก้วเจ้าจอมของเราก็โตสวยได้ขนาดนี้ภูมิใจเหมือนกันนะเนี่ย อาจจะเป็นเพราะเราได้ต้นที่แข็งแรงมาตั้งแต่แรกแล้วน้องอาจจะชอบดินที่นี่ด้วย ก็เลยงามขนาดนี้ และในช่วงเดือนพฤษภาคมเราแทบไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เลยทุกคน เดี๋ยวขอเล่าให้ฟังแทนละกันนะ จากที่เราสังเกตต้นแก้วเจ้าจอมที่บ้านเราแทบไม่ออกดอกเลย มีแค่ดอก2ดอกอะเท่าที่เห็น แต่เมล็ดอะเริ่มใกล้แก่แล้วทุกคน เราเลยเอาตะข่ายไปผูกไว้ เพราะว่ารอบที่แล้วอะนะนกมาแย่งกินหมดเลย และปีนี้เราจะต้องได้เมล็ดไปลองเพาะดูให้ได้เลย และพอเข้าสู่ช่วงเดือนมิถุนายนและเดือนกรกฎาคม ในช่วง2เดือนเนี้ยเริ่มมีฝนตกค่อนข้างเยอะ ต้นแก้วเจ้าจอมของเราอะดูสดชื่นมากๆ ใบเขียวเข้มและแตกใบใหม่ค่อนข้างเยอะ แต่เราอะแทบไม่เห็นดอกเขาเลยนะ แต่เมล็ดเขาอะเริ่มสุกจนแตกอ้าออกจนเห็นเมล็ดด้านในเป็นสีแดงแล้วนะทุกคน เรามีโอกาสเลยได้ลองเก็บมา แต่โชคไม่ดีเลย เราดันไปเก็บใส่ถุงพลาสติกที่ทำให้เกิดการอับชื้น เมล็ดเลยขึ้นเชื้อราทั้งถุงเลยทุกคน ก็เลยอดเลย ไม่ได้นำไปเพาะอีกแล้ว เล่าให้เพื่อนๆฟังว่าตอนนี้ที่เรากำลังทำการพากย์เสียงและทำคลิปวิดีโอนี้อยู่คือช่วงเดือนสิงหาคม ตอนนี้ต้นแก้วเจ้าจอมของเราต้นใหญ่ขึ้นมากเลย อาจจะเป็นเพราะว่าได้น้ำในช่วงฤดูฝน เขาก็เลยแตกกิ่งแตกใบค่อนข้างเยอะ ตอนนี้ถ้าเดินเข้าไปใต้ต้นก็คือกิ่งชนหัวเลย แล้วพอจะตัดทิ้งก็เสียดายอีก เราก็เลยให้พ่อลองไปตอนกิ่งดูนะทุกคน จริงๆเริ่มตอนไว้ตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมแล้ว ในตอนนี้เดือนสิงหาคม กิ่งที่ตอนไว้อะออกรากแล้วนะ ตื่นเต้นมากๆเลย เราจะมีต้นแก้วเจ้าจอมเบบีแล้วนะ ไว้ถ้าเกิดตอนได้เยอะเดี๋ยวไว้จะมาแจกเพื่อนๆใน YouTube กันนะ และอีกหนึ่งความโชคดีของเราก็คือในช่วงเดือนที่ผ่านมาเรามีโอกาสได้ไปเที่ยวคาเฟ่หนึ่งที่เขาปลูกต้นแก้วเจ้าจอมเหมือนกัน แล้วต้นแก้วเจ้าจอมที่คาเฟ่นั้นเป็นพันธุ์ 4 ใบเขาออกเมล็ดเต็มต้นเลยทุกคน แล้วเมล็ดสุกจนเมล็ดตกลงมาร่วงที่พื้นเต็มเลยเราก็เลยไปขออนุญาตเก็บเมล็ดจากที่ร้านมา ตอนนี้เราก็เลยมีเมล็ดของต้นแก้วเจ้าจอมพันธุ์ 4 ใบมาลองเพาะดูแล้วทุกคน เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะมาทำคลิปให้ดูกันแบบละเอียดเลย ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเพาะได้สำเร็จไหม เพื่อนๆพี่ๆคนไหนมีวิธีการเพาะเมล็ดแก้วเจ้าจอมแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านทุกคอมเมนต์เลย และเดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมีคลิปต้นแก้วเจ้าจอมในช่วงฤดูฝนให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ บอกเลยว่าต้นใหญ่ขึ้นแล้วก็กิ่งก้านสาขาเยอะขึ้นจริงๆ แถมสดชื่นมากๆเลยเวลาได้ดูต้นไม้ในช่วงฤดูฝนใบสีเขียวชอุ่ม ใบอ่อนแตกเต็มต้น ใครอยากชมคลิปสามารถกดติดตามกันไว้ก่อนได้เลย เพื่อนๆคนไหนดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วเราต้องขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามกันจนถึงจบคลิป สามารถกดไลค์หรือกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราได้เลยนะ